แม้ gold spot จะทำ all time high แถว 2,531 ดอลลาร์ แต่เงินบาทจ่อหลุด 34 บาทต่อดอลลาร์ ฉุดทองไทยเปิดตลาดลดลงอีก 150 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้พุธ 21 สิงหาคม เรายังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางช่องต่างๆ พร้อมให้การสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทองคำเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวน่าสนใจมากๆเลยนะครับ gold spot ทำ all time high ใหม่อีกแล้ว แต่ว่าทองไทยยังไปไหนได้ไม่ไกลเลยนะครับ เพราะว่าเงินบาทแข็งค่ามากๆ เดี๋ยวก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัทออโรร่าเทรดดิ้ง จำกัด เราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ได้ทำสถิติสูงสุดตลอดกาลใหม่อีกแล้วหรือ all time high มาอีกรอบนะครับที่ระดับ 2,531 ดอลลาร์ อย่างไรก็ดีช่วงท้ายราคาได้อ่อนตัวลงมานะครับก่อนจะมาปิดตลาดแถว 2,513 ดอลลาร์ โดยรวมก็ยังปิดบวกมา 10 ดอลลาร์นะครับโดยราคา gold spot และแรงหนุนจากดัชนีดอลลาร์ร่วงแตะระดับ 101.38 นะครับต่ำสุดในรอบ 7 เดือนนะครับหลังตลาดมั่นใจว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยในการประชุม FOMC เดือนกันยายนนี้นะครับซึ่งจากข้อมูลของเฟดวัตถุของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง 69.5% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25 ในการประชุมเดือนกันยายนนะครับและให้น้ำหนักที่ 30.5% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมครั้งนี้นะครับแม้ว่าราคา gold spot จะปรับตัวขึ้นแรงนะครับแต่ราคาทองคำไทยก็ไม่ไปไหนนะครับเนื่องจากเงินบาทเนี่ยแข็งค่านะครับโดยเปิดตลาดเช้านี้แข็งค่าแต่ระดับ 34.10 ถึง 34.15 บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยที่ระดับ 34.10 บาทต่อดอลลาร์ถือเป็นระดับที่แข็งค่าสุดในรอบ 8 เดือนนะครับแต่เป็นการเคลื่อนไหวตามสกุลเงินในภูมิภาคซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับโดยนักวิเคราะห์คาดว่าเงินบาทจะแข็งค่าไปจนถึงงานสัมมนาเชิงวิชาการที่เมืองแจ็คสันโฮในวันศุกร์นี้นะครับซึ่งประธานเฟดจะมีการแถลงทิศทางดอกเบี้ยซึ่งคาดว่ามีโอกาสที่เงินบาทอาจจะไปแตะถึง 33 บาทต่อดอลลาร์ได้นะครับการที่เงินบาทแข็งค่ามาขนาดนี้นะครับทำให้ราคาทองคำที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำเช้านี้ราคาแรกของวันลดลงไปอีก150 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 40,700 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 40,600 บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 41,200 บาทนะครับแล้วก็ราคารับซื้ออยู่ที่ 39,870 บาท 80 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 34.13 บาทต่อดอลลาร์นะครับวันนี้เราติดตามการประชุมนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับซึ่งคาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับหากเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ก็คาดว่าจะส่งผลให้เงินบาทแข็งค่าได้ระยะสั้นนะครับเนื่องจากตลาดรับรู้ไปก่อนหน้านี้แล้วว่ากนง.น่าจะไม่ปรับลดดอกเบี้ยหากเฟดยังไม่เริ่มลดดอกเบี้ยนะครับโดยวิเคราะห์คาดการณ์ว่าวันนี้เงินบาทน่าจะขึ้นไหวในกรอบ 33.90 ถึง 34.20 บาทต่อดอลลาร์นะครับซึ่งทาง Shining Gold มองว่าแม้ว่าราคาทองคำไทยจะเกิดสัญญาณการกลับตัวในระยะสั้นก็จริงนะครับแต่เงินบาทแข็งค่าทำให้ภาพรวมการเคลื่อนไหวจะเป็นลักษณะของทรงตัวและค่อยๆ rebound เล็กๆสลับกับการซึมลงเล็กๆน้อยๆนะครับให้อาศัยจังหวะการย่อตัวเข้าซื้อตามแนวรับสำคัญนะครับสำหรับคนที่มีสถานะอยู่แล้วก็ให้ถือรอนะครับตัวให้แนวรับอยู่ที่ 40,570 แล้วก็ 40,320 นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 40,750 แล้วก็ 40,950 บาทนะครับขณะที่ออสซิลินมองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot เดินหน้าทำสูงสุดตลอดกาลใหม่ต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ขึ้นไปแตะ 2530 ดอลลาร์นะครับโดยแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะครับหลังตลาดเชื่อว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้นะครับนอกจากนี้กองทุน SPDR ก็ได้เพิ่มการถือครองทองคำสู่ระดับ 859 ตันนะครับซึ่งสูงสุดในรอบ 7 เดือนเลยทีเดียวคืนนี้ต้องจับตาการเปิดเผยรายงานการประชุมนโยบายการเงินของเฟดประจำวันที่ 30 ถึง 31 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับต้องมาดูรายละเอียดกันลึกๆว่าทิศทางแนวโน้มนโยบายดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงการจับตาการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮลรัฐไวโอมิงในวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคมด้วยนะครับซึ่งคาดว่าเฟดจะส่งสัญญาณทิศทางดอกเบี้ยที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับหากเป็นในเชิงหนุนลดดอกเบี้ยราคาทองคำอาจมีโอกาสไปต่อนะครับแต่ว่าหากส่งสัญญาณในทิศทางตรงข้ามราคาทองคำก็มีโอกาสเผชิญแรงขายรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับโดยออสซิลิสให้รับราคา gold spot ที่ 2,500 แล้วก็ 2,485 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,530 แล้วก็ 2,550 ดอลลาร์ด้าน ARR Gold Trading มองว่าเริ่มมีสัญญาณการขายทำกำไรนะครับหลังราคา gold spot ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่นะครับแต่การที่ราคาขึ้นมาสอบกรอบแนวโน้มด้านบนนะครับจึงมีโอกาสปรับฐานลงมากรอบบริเวณด้านล่างนะครับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงพิจารณารอเข้าซื้อตามแนวรับนะครับ 2510 2,500 แล้วก็ 2,490 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า 2,490 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดเข้าใกล้แนวต้านที่ 2,525 2,530 แล้วก็ 2,540 ดอลลาร์นะครับก็จะเป็นการย่อ buy นะครับปิดท้ายที่ GCAP Gold นะครับแนะรอซื้อที่ 2,507 ดอลลาร์นะครับแนวรับอยู่ที่ 2,507 2,502 แล้วก็ 2,497 ดอลลาร์นะครับ stop loss ที่ 2,490 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,524 2,529 แล้วก็ 2,534 ดอลลาร์และนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกวันนี้นะครับช่วงบ่ายพูดคุยกับนักวิเคราะห์ของบริษัทอินเตอร์โกโกเทียนะครับมาดูกันว่าหลังจาก gold spot ขึ้นทำ all time high แต่ราคาทองคำไทยไปไหนได้ไม่ไกลแล้วครับเงินบาทจ่อจะแข็งค่าหลุด34 บาทต่อดอลลาร์นะครับทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไงแล้วก็วางแผนกันยังไงดีเดี๋ยวติดตามในช่วงบ่ายกันนะครับช่วงนี้ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอไปรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ